เขาก็ย่อมที่จะรู้ว่าพรรคร่วมนักการเมืองเนี่ย
อืม
นะครับคุมยากมากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องโชว์เหนือ
อืม
และเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องพูดนะครับกำกวมก้ำกึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็ดุดัน
อืม
นะครับกลไกราชการเขาก็เคยเจอเนี่ย
อืม
นะครับว่าในวันหนึ่งเนี่ยรัฐเอาดูรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่นานมาเนี่ย
อืม
วันหนึ่งก็ไม่สามารถสั่งข้าราชการได้แม้แต่หน่วยงานเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น จะนับอะไรกับนักการเมือง
อืม
นะครับนักการเมืองนั้นเนี่ยครับเขาคิดเป็นตอนๆอยู่แล้วเหมือนกับคุณทักษิณนั่นแหละ
ค่ะ เออเออ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องโชว์แข็งแรง
อืม
นะครับแข็งแรงไม่พอก็ต้องโชว์อิทธิฤทธิ์โชว์ปาฏิหาริย์ที่พิสูจน์ไม่ได้
อืม
ซึ่งในความเห็นผมนั้นเขาถือไพ่แต้มเดียวเท่านั้นแต่ทำเหมือนว่าไพ่อยู่ในเต็มมือ
อืม
นะครับเหนือกว่าคนอื่น
คือพยายามจะเกทับ
ถูกต้องแต่ความเป็นจริงก็
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่คือถ้าไม่ไปตกใจตามคุณทักษิณสักอย่างเนี่ย
เออ เออเออ
นะครับ เดี๋ยวคุณทักษิณเนี่ยนะครับเขาก็ต้องรู้เอง
อืม
แต่ถ้าคนไปตกใจกลัวว่าเอาเขาเป็นใครมาเคยทำอะไรได้บ้างแล้วไปวิตกกังวลกับเขาเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
ไอ้นี่จะสู้เขาไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่วิตกกังวลกับเขาเนี่ย
เออ
นะครับไอ้ลีลาแบบนี้เนี่ยนะครับถือไพ่แต้มเดียวเท่านั้นแต่โชว์เหมือนว่าถือไพ่9แต้ม
อืม อืม